ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ นะครับผม ก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับ นะครับผมก็จะมีสูตรหวยนะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีสูตร สองตัวล่างนะครับสี่ชุดนะครับผม นะครับในสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่ นะครับ นะครับผมคำนวณย้อนหลังสามงวดนะครับเป็นสูตรระยะสั้น ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ นะครับผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับเราก็จะใช้หลักแสนบวกร้อยบนบวกร้อยบนบวกสิบบนบวกสิบล่าง นะครับแล้วก็บวกด้วยหกนะครับได้ผลลัพธ์ เราก็จะบวกด้วยสองนะครับ อันนี้ก็หาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับหลักแสนบวกหลักแสนบวกหลักพันบวกหลักพันบวกสิบบนบวกสิบบน นะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่ง นะครับได้ผลลัพธ์ เราก็จะบวกด้วยสองนะครับ อันนี้ก็หาผลลัพธ์ใน หลักหน่วยนะครับหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับ ก็ จะได้เป็น หลักสิบ มาสองตัวนะครับหลักหน่วยก็จะมาอีกสองตัวนะครับแล้วก็เราก็ จะได้จับคู่กันนะครับ นะครับผม นะครับก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับในสูตรสองตัวล่างสี่ชุดนะครับ นะครับผมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็เริ่มจากงวดที่ออกสาม หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ดนะครับเลขท้ายสองตัวก็คือ แปด ห้า นะครับ นะครับผมก็มาดูเลขในหลักสิบนะครับ หลักสิบเราใช้หลักแสนนะครับก็คือเลข สาม นะครับบวกร้อยบนสองครั้งก็คือเลขเจ็ด นะครับบวกสิบบนก็คือเลขห้า บวกสิบล่างก็คือเลขแปด นะครับแล้วก็บวกด้วยหก นะครับ นะครับผมผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับเราก็จะบวกกันนะครับ นะครับบวกกันหกหลักนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับสามบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกห้าบวกแปดบวกหก นะครับได้ สามสิบหก นะครับเราก็จะได้เลขหกนะครับมาในหลักสิบนะครับ หกบวกบวกสองนะครับหกบวกสองก็ได้แปดนะครับ นะครับผม ในหลักสิบนะครับเราก็จะได้อยู่มาอยู่สองตัวนะครับ นะครับต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับเราก็ใช้หลักแสน บวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขสาม นะครับบวกหลักพันสองครั้งก็คือเลขหก นะครับบวกสิบบนสองครั้งก็คือเลขห้า นะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่ง นะครับเราก็ในหลักหน่วยเราก็บวกกันอยู่เจ็ดหลักนะครับ นะครับผม ผลลัพธ์ที่ได้นะครับสามบวกสาม บวกหกบวกหกบวกห้าบวกห้าบวกหนึ่ง นะครับ ก็ได้ ยี่สิบเก้า นะครับ นะครับเราก็จะได้เลขเก้า นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ เก้าบวกสองนะครับเก้าบวกสองได้สิบเอ็ดนะครับ เราก็ได้เลขหนึ่ง นะครับมาในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเราก็ได้อยู่มาอยู่สองตัวนะครับ หลักสิบเราก็ได้มาสองตัวนะครับ นะครับผมเราก็จับคู่นะครับเราก็ได้หกเก้า แล้วก็หกหนึ่ง แปดเก้า นะครับแล้วก็แปดหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมเราก็จับคู่เราก็จะได้อยู่สี่คู่นะครับ นะครับผม ผลที่ออกนะครับ สองตัวล่างนะครับในงวดนี้นะครับก็คือแปดเก้านะครับ นะครับในงวดต่อไปนะครับผม นะครับ นะครับผมก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับ แปดเก้า นะครับ ตรงๆนะครับผม นะครับเลขแปดก็มาในหลักสิบ นะครับเลขเก้าก็มาในหลักหน่วย นะครับในสูตรสองตัวล่างสี่ชุดนะครับ นะครับผมแปดเก้านะครับ มาดูในงวดต่อไป นะครับ นะครับงวดต่อไปก็คือ ผลรางวัลที่ออกนะครับหก สอง ห้า ห้า สี่ สี่นะครับเลขท้ายสองตัวก็คือแปด เก้านะครับ นะครับเราก็มาหาผลลัพธ์ในหลักสิบ นะครับเราใช้หลักแสนก็คือเลขหก บวกร้อยบนสองครั้งก็คือเลขห้า บวกสิบบนนะครับก็คือเลขสี่ บวกสิบล่างก็คือเลขแปด นะครับแล้วก็บวกด้วยหก นะครับ เราก็บวกกันนะครับผมผลลัพธ์ที่ได้นะครับหกบวกห้าบวกห้าบวกสี่ บวกแปดบวกหก นะครับได้ สามสิบสี่นะครับ เราจะได้เลขสี่มาในหลักสิบ นะครับ สี่บวกด้วยสองนะครับก็ได้หก นะครับในหลักสิบเราก็ได้มาสองตัวนะครับก็คือเลขสี่กับเลขหกนะครับ นะครับต่อไปมาดูในหลักหน่วยนะครับเราใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งก็คือเลขหก บวกหลักพันสองครั้งก็คือเลขห้า บวกสิบบนสองครั้งก็คือเลขสี่ นะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่ง นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับเราก็บวกบวกกันนะครับบวกกันเหมือนหลักสิบนะครับ หกบวกหกบวกห้าบวกห้าบวกสี่บวกสี่บวกหนึ่ง นะครับหกบวกหกบวกห้าบวกห้า บวกสี่บวกสี่บวกหนึ่ง นะครับ ก็ได้ สามสิบเอ็ดนะครับ เราจะได้เลขหนึ่งนะครับมาในหลักหน่วย นะครับหนึ่งบวกสองนะครับก็ได้สาม นะครับในหลักหน่วยนะครับเราก็ได้เลขหนึ่งกับเลขสามนะครับ นะครับผมจากนั้นเราก็จับคู่นะครับหลักสิบ จับคู่หลักหน่วยนะครับ เราก็ได้สี่หนึ่งนะครับ สี่สาม หกหนึ่ง นะครับแล้วก็หกสามนะครับ นะครับผมเราก็ได้ทั้งหมดสี่คู่ นะครับ ผลที่ออกนะครับสองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือหกหนึ่งนะครับ นะครับหกหนึ่งนะครับในงวดต่อไปนะครับ นะครับก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือหกหนึ่ง นะครับในสูตรสองตัวล่างสี่ชุดนะครับเลขหกก็มาในหลักสิบ นะครับเลขหนึ่งก็มาในหลักมาในหลักหน่วยนะครับตรงๆนะครับผม นะครับมาดูในงวดต่อไป นะครับ นะครับผมก็คืองวดที่ออกหนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเก้านะครับเลขท้ายสองตัวก็คือหกหนึ่งนะครับ มาดูในหลักสิบนะครับเราใช้หลักแสนก็คือเลขหนึ่ง นะครับบวกร้อยบนนะครับสองครั้งก็คือเลขเก้า บวกสิบบนนะครับก็คือเลขเจ็ด บวกสิบล่างก็คือเลขหก นะครับแล้วก็บวกด้วยหก นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ หนึ่งบวกเก้าบวกเก้าบวกเจ็ดบวกหกบวกหก นะครับได้ สามสิบแปดนะครับ นะครับเราได้เลขแปดนะครับมาในหลักสิบนะครับ แปดนะครับบวกสองนะครับได้สิบนะครับเราก็จะได้เลขศูนย์นะครับมาในหลักสิบนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับเราใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งก็คือเลขหนึ่ง บวกหลักพันสองครั้งก็คือเลขห้า บวกสิบบนสองครั้งก็คือเลขเจ็ด นะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่ง นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งบวกห้าบวกห้าบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกหนึ่ง นะครับได้ ยี่สิบเจ็ดนะครับ นะครับเราก็จะได้เลขเจ็ดนะครับมาในหลักหน่วยนะครับ เจ็ด บวกสองนะครับก็ได้เก้า นะครับผม นะครับหลักสิบก็ได้เลขแปดกับเลขศูนย์นะครับหลักหน่วยก็ได้เลขเก้า ขออภัยนะครับเลขเจ็ดกับเลขเก้า นะครับจากนั้นเราก็จับคู่ นะครับเราก็จะได้แปดเจ็ด แปดเก้า ศูนย์เจ็ด นะครับแล้วก็ศูนย์เก้านะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่ นะครับผม นะครับผลที่ออกนะครับ สองตัวล่างในงวดนี้นะครับ นะครับผมในงวดที่ผ่านมานะครับหนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม นะครับสองตัวล่างนะครับก็คือ ศูนย์ เก้า นะครับ นะครับก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้า ตรงๆนะครับก็คือศูนย์ เก้า นะครับ ในสูตรสองตัวล่างสี่ชุดนะครับ เลขศูนย์ก็มาในหลักสิบนะครับเลขเก้าก็มาในหลักหน่วยตรงๆนะครับ นะครับผมในสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลังสามงวด นะครับคำนวณย้อนหลังสามงวดนะครับเป็นสูตรระยะสั้น นะครับก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับ ต่อไปนะครับงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม มาดูกันต่อเลยนะครับ นะครับผม นะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับผม หกศูนย์เจ็ดศูนย์ หกสามนะครับเลขท้ายสองตัวก็คือศูนย์เก้านะครับ นะครับคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับเราใช้หลักแสนก็คือเลขหก นะครับบวกร้อยบนสองครั้งก็คือเลขศูนย์ บวกบวกสิบบนนะครับก็คือเลขหก นะครับบวกสิบล่างก็คือเลขศูนย์ นะครับแล้วก็บวกด้วยหก นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับหกบวกศูนย์บวกศูนย์บวกหกบวกศูนย์บวกหก นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ หก สามก็ สิบแปด นะครับเราก็จะได้เลขแปดนะครับมาในหลักสิบนะครับผม นะครับแปดบวกสองนะครับได้สิบ นะครับแล้วก็จะได้เลขศูนย์นะครับมาในหลักสิบนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับมาดูใน หลักหน่วยนะครับผม นะครับ ก็เอาหลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขหก นะครับบวกหลักพันสองครั้งก็คือเลขเจ็ด บวกสิบบนสองครั้งก็คือเลขหก นะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่ง นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ หกบวกหกบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกหกบวกหกบวกหนึ่ง นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ สามสิบเก้า นะครับเราก็จะได้เลขเก้านะครับมาในหลักหน่วยนะครับผม นะครับเก้าบวกสองนะครับได้ สิบเอ็ด นะครับเราก็จะได้เลขหนึ่ง มาในหลักหน่วยนะครับ หลักสิบเราก็จะได้แปดกับศูนย์นะครับหลักหน่วยเราก็จะได้เก้ากับหนึ่ง นะครับเราก็จับคู่นะครับ เราก็ได้แปด เก้านะครับ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้ามาอีกแล้วนะครับศูนย์ เก้านะครับแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับ ก็คือแปด เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้าแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ก็ รอลุ้นนะครับ รอผลนะครับในงวดวันที่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม นะครับ แปด เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับผมจะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการ คาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับผม นะครับสูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ